ยังอ่ะเสียงสอง พี่น้องเสียงสองเชียร์ รถเงินตู้เลยตลาดไฟ งามบ่ล่ะเสียงสอง
โอเค
เพราะอะไรยินดี หมดเทียดอกตัวพี่น้อง ใช้ส่งเบอร์หานเนี่ยส่งประหยัดไฟเลยพี่น้อง วันนี้ก็ช่างตองของเราก็อยู่กับการ เชื่อมขอบเหล็ก ขัด ขี้เหล็ก ทูบเชื่อมออกจากขอบตู้ลำโพง เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วก็ต่อไปก็เป็นการเจาะ ฝังน็อตพี่น้อง ฝังน็อตช่วยเสริมให้ ขอบเหล็กแข็งแรง ทนทานยิ่งขึ้น ตู้ลำโพงของเรา ตู้แบนพัด ตอนนี้ก็ใส่ขอบเหล็ก เพื่อความแข็งแรง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็ เจาะมาร์ครูฝังสกรู เพื่อความแข็งแรงยิ่งขึ้น เครื่องมือช่างกับเครื่องมือช่างมันบ้านเนาะ เครื่องมือเซียนสอง เชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
แล้วแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
เก็บลบกันนะ เคลียร์พื้นที่แล้วครับ
เตรียมของและทำการเคลียร์พื้นที่ เก็บสายเก็บ
นี่แดดร้อนเนาะ
วันนี้อากาศดี ฟ้าเปิด เหมาะสำหรับการจุดบั้งไฟพี่น้อง วันนี้ฟ้า สวยงาม เลยทีเดียว เตรียมของก็ ไม่ได้ทำ บั้งไฟจุดนานแล้วพี่น้องสงสัยลืมสูบหมดแล้ว พักนี้ รับชมกัน เป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะกับการทำตู้ลำโพง ต่อไปก็จะมาร์ครู ใส่ตะกรู ตู้ลำโพงของเราก็ พาชมตู้ลำโพง นี่ ขอบเหล็กเรียบร้อย นะครับ พ่นสีดำเรียบร้อย เปลี่ยนสองจัดการเรียบร้อยหมด ช่างตองของเรา ตู้ลำโพงสีดำนะพี่น้องก็จะมองออกดำมืดเลย หน้าตาช่างของเรา ออกเวรมา ก็หลับไปงีบหนึ่ง
ต้องมีสักตัวหนึ่ง
ตื่นขึ้นมาทำต่อ ฝังดันเข้าไปอย่างนี้ ดันเข้าไป กลางหนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวกลางเลยกลางไม้ตัวเนี้ย อ่า อันแหละ นี่ เราใช้เหล็กมาร์ครู เพื่อให้ดอกสว่านจะได้ไม่ลื่นไหล ไปทิศทางอื่นจะได้บังคับดอกสว่านได้นะครับ ครับก็ฝาก รับชมเป็นกำลังใจให้กัน อี พี นี้ก็ ฝากพี่ฝากน้อง
คลิปไป มีพี่น้อง
ก็ขอปิดคลิปไปสำนี้พบกัน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้เซียนต๋องน้ำเลยครับพี่น้อง อี พี นี้ก็ปิดคลิปไปสำนี้พบกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ